เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าเกือบไปแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็สามารถเอาตัวรอดจากความเดดหาได้แบบหวุดหวิดเลยทีเดียวในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่อาจจะยังดูไม่ค่อยไฉไลสักเท่าไหร่ เมื่อไปเทียบกับเกมล่าสุดที่บุกไป ถล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-0 นะฮะเกมนี้ก็ตกลงมาอีกมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะครับโอเลกุนาโซชาใช้ระบบหลัง3เหมือนเดิมเลยนะครับแต่เปลี่ยนจาก วิกตอร์ลินเดเลิฟเป็นเอริกไบยี่นะครับแต่ก็มีปัญหาเมื่อราฟาเอลวารานเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องปรับระบบกลับมาเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมเอาเซนเตอร์แบ็กออกเอาเมสันกรีนวูดลงมาเล่นเกมรุกซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ปรับระบบเป็นการแก้เกมที่ถูกต้องในมุมมองของผมนะครับเพราะว่า จังหวะนั้นเนี่ยตอนที่แมนยูเล่นหลัง3อยู่อะ สกอร์ตกเป็นรองคู่แข่งอย่างอตาลันตาอยู่1ประตูเพราะนั้น ยังไงก็ต้องเปลี่ยนยังไงก็ต้องเอากองหลังออกสักคนเพื่อที่จะส่งตัวรุกลงมาแล้วก็เน้นเกมรุกมากขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตาม ฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะยังถือว่าแหมมันดูแบบแหมมันยังไม่ค่อยน่าประทับใจมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่มีผู้เล่นอยู่2คนเนี่ยต้องบอกว่าช่วยแบกทีมเอาไว้ช่วยชีวิตของปีศาจแดงเอาไว้และก็ที่สำคัญคือช่วยเซฟโอเล่อันนี้สำคัญมากนะฮะเซฟโอเล่นี่สำคัญมากคนแรกก็คือเอริกไบยี่เอริกไบยี่นี่เป็น ปราการหลังที่มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเป็นผู้เล่นที่ บล็อกลูกยิงพุ่งเข้าบล็อกลูกยิงได้ดี ถ้าสังเกตเนี่ยเวลาเอริกไบยี่ได้ลงสนามเนี่ย ถ้าวันไหนโชว์ฟอร์มดีๆวันไหนไม่หลุดนะฮะวันไหนไม่เฟอะฟะวันไหนไม่แบบไม่พลาดง่ายๆเนี่ย พี่แกจะกระโดดบล็อกลูกยิงแบบ ไม่กลัวตายนะบล็อกลูกยิงคู่แข่งเนี่ยเมื่อวานนี้ทำได้นะแล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูเพิ่มลองนึกดูถ้าไบยี่ไม่บล็อก ประตูและอตาลันตาได้นำห่างสองประตูเนี่ย โอ้โหโอกาสแพ้นี่มันสูงมากนะครับและนอกจากนี้ไม่ใช่แค่พุ่งบล็อกอย่างเดียวโอ้โหเมื่อวานเนี้ยดวลกับคู่แข่งดวลกับไอซาปาต้ากองหน้ารูปร่างบึกบึนของอตาลันตาโอ้เขาต้องใช้คำว่าเอาอยู่นะคือดวลกัน 1-1 เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชนะในการดวลนะดวลภาคพื้นดินดวลลูกกลางอากาศเนี่ย ทำได้ดีมีความคล่องแคล่วว่องไวมีความเร็วนะตัดชิงจังหวะตัดบอลชิงจังหวะสกัด ถือว่าโดดเด่นมากคือถ้าไม่มีไบยี่หรือถ้าไบยี่เล่นไม่ดีขนาดนี้บอกเลยว่าแมนยูเสียมากกว่า2ประตูแน่ๆครับนะเมื่อวานนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเอริกไบยี่ทั้งที่พร้อมลงสนามนานแล้วนะครับเล่นดีกว่าแฮร์รี่แม็กควายเล่นดีกว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟอีกนะควรจะได้ลงอย่างต่อเนื่องมากมากขึ้นนะครับปัญหาคือไบยี่เนี่ย ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเมื่อวานนี้ เป็นร่างทรงของ ย่าบาหยัน <laughs> จากหนังเรื่องร่างทรงนะเมื่อวานนี้ โดนผีเข้าพูดง่ายๆแม่งเล่นอย่างเงี้ยฟาบิโอคันนาวาโรบวกเปาโลมันดินี่นะครับอีกหนึ่งคน ที่เป็น the แบก ช่วย save โอเล่ช่วย save ตูดของโอเล่ไม่ให้มันร้อนรนก็คือพี่โดนั่นเองนะฮะคริสเตียโน โรนัลโด เมื่อวานนี้ เล่นดีด้วยคือมีส่วนร่วมกับเกม มีจังหวะหลอกล่อคู่แข่งมีจังหวะสับขาหลอกมีจังหวะมาต่อบอลมาเชื่อมเกมกับแดนกลางมีจังหวะฉีกออกไปทางริมเส้นแล้วเปิดบอลเข้ามานะแล้วก็ที่สำคัญ ทำประตูได้ประตูแรกเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรเพราะว่า คนที่ต้องชมคือบรูโน่แฟร์นันด์ที่ตอกลูกส้นมาให้แล้วพี่โดระดับพี่โดลูกแบบนี้ไม่พลาดมันโล่งๆนะมันยิงแบบมีพื้นที่มีเวลามากมายแต่ประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บนี่ต้องบอกว่า เด่ามากนะครับคือ มันเป็นการยิงที่แบบเหนือความคาดหมายไม่คาดฝันแล้วก็เป็นการยิงที่เฉียบคมเด็ดขาดนะฮะลูกพุ่งเข้าไปเสียบมุมแบบผู้รักษาประตูพุ่งสุดตัวแล้วก็ไม่ถึงว่าแล้วก็นึกถึงก่อนหน้านี้สองนัด โดนนะโดนวิโดโดนเป็นแพะ อุ้ยไม่วิ่งไม่ไล่ press ไอ้เหี้ย press พ่องไอ้สัตว์แมนยูแม่งไม่ได้เล่น press ไอ้เหี้ยไม่วิ่งไล่บอล วิ่งเหี้ยอะไรเขาซื้อมายิงประตูนี่ดูนะครับคริสเตียโนโรนัลโด4นัดใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เล่นให้แมนยูในฤดูกาลนี้3เกมล่าสุดนะฮะประตูที่ทำได้เป็นประตูสำคัญหมดเลยเป็นประตูชัย2และเป็นประตูที่ช่วยให้แมนยูรอดตายอีกหนึ่งนี่ไง